คือฉันทามติถูกไหมถูกไหม
อย่างที่บอก แต่อย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกไงว่าเพื่อไทย
อ่ะ นี่เขารู้หมดเลยเนี่ยว่าเลือกอะไร
สัง สังคมก็ถึงจับตาดูว่าเพื่อไทยเนี่ย จะมีท่าทียังไง
ครับ
วันนี้ถึงแถลง อย่างที่บอก คือ พรรคการเมืองแล้วใครจะคิดว่าสวจะให้มาหกสิบหกคน
อืม
มีโอกาสไหม หลายคนก็บอกว่ายาก
ค่ะ
ยากถูกไหม ขณะเดียวกัน คุณพิธาก็ต้องไปหาทางแก้ โดยวิธีไหนอย่างไร คือมุมหนึ่งคุณประชัยก็ก็มีมุมนะ การเผชิญหน้าก็ไม่เกิดประโยชน์ที่จะวัดใจประชาชนเลือกมาขนาดนี้
ครับ
อืม
เพราะคุณประชัยก็บอกคุณไม่ได้ได้เกินครึ่งนะ
อืม
คุณได้ร้อยห้าสิบเอ็ดนะ ไม่ใช่เกินครึ่ง
อืม
พรรคการเมืองที่เคยได้มากกว่าคุณก็เยอะแยะ
อืม
จะใช้ฉันทามติของประชาชนมันก็ไม่ใช่อันนี้มุมคุณประชัยนะ ไม่ได้มุมพี่
อืม
ไก่เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
ฉันทามติที่ไก่พูดถึงมันต้องแบบไทยรักไทย
อ่าเข้าใจแบบ
ถล่มทลาย
ถล่มทลายสามร้อยแลนด์สไลด์
สามเจ็ดเจ็ด
เข้าใจแต่เรากำลังพูดถึง
แต่อันนี้คือพรรคการเมืองที่ได้ร้อยห้าสิบเอ็ด
ไม่เรากำลังพูดถึงประชาธิปไตยสิฝั่งประชาธิปไตยมันก็คือสามร้อยกว่าแล้วพี่
อืม อ่ะแต่ว่าอย่างที่บอก
นี่คือฉันทามติถูกไหมถูกไหม
แต่อย่างที่